ค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ เพชรนนตุนเพชรนนตุน
อ่า
นางลงนางลง
มีของมาฝาก
อันพวกไปซื้อตำบักหุ่งน่ะ
มีแนวมาฝาก
เอาใจบ่หยัง
เอาขนมหวานๆไปก่อน
โอ้ยบ่บ่บ่อันสิเฮียแหล่บ่เฮียแหล่นั่นกูละเงิดไหลวี่มาปานของบ่เป็นบ่ได้บ่แม่นแนวกิน
ฝาก เออเอาเอาเอาหากระเป๋าให้
โอ้
เอฟ ซี ให้
พ่อสิเฮ็ด
สมพ่อแล้วแหม
ซัพพอร์ตแม่บ่กินมาเตรียมมาได้ไหม
บออันนี้อันนี้เอามาฝากแท้ๆนี่
บ่ กล้องเขามึงก็ได้พายคือเก่าอะล่ะ
แสบที่สุดของแสบที่สุดอยู่ในหนีมันอยู่ในหนี
ติอิหยังอิหยัง
ไอ้วะเดี๋ยว
แม่เราเอาอิหยังมาฝาก เร็วๆ
เบิ่งเด้อเขาสิได้หยังมา
เออ
เออได้หยังมามันได้ยำ
หลาย
มึงหยังมาพี่
เอาเนาะ
โบราณยามไปได้เด้ฟิล์ม
เออ
ย่ำแต่อุ้ยได้กินแล้ว
มาแม่กินข้าวสวัสดีค่ะ
โอ้เจ็บขี้เด็กเครื่องออกกำลังกายมาไหม
กินข้าวพระเอก ค่ะ มามามา
มากินข้าวเด้อน้อง
แสนใหม่ติ
มามากินหลายคนมันจังแซ่บ
ห้ามเปิดกลางทางเด็ดขาดเพราะว่ามันอาจสิมันสิกลายเป็นอันแม่ไว้กันเปิดกลางทางแม่ว่า ใครว่าท่านเปิดกันว่า ใครว่าถามเปิดนี่เขาจะว่าไม่ไง ฮะอ่าอมสมตีอมสหิโต เออลูกโชคมาโชคมาเปิดออกมึงแสนบาทเปิดวงครับผม
ข้าวกินเขาค่ะ
ยัง
อีหยัง <laughs> บ่แม่น
ยังวะ
หมกหม้อหน่อไม้อีหยัง
มกมกหยวก
โอ้ความ
โอ้ยจะแต่ว่าหุ่งแม่
มกหยวก
เจ้ายันแต่ว่าได้ย่างสากเนาะ
เอา ว่าไม่สิ
โอ
ทั้งแข้ง้
ย
ยันแต่ว่าได้ส่วนแม่แย่งอะไรสิแม่
โอ้ย อีอีโตมึงกลับไปนั่งอันตันนั่ง
ไปได้อยู่นี่ดี
เอามาเด้อกินข้าวไปยังมา
มาเด้อทั้งพุ่นเด้อมีถังมาตะบานเด้อ
มากินข้าวครับผู้ไก่
กินข้าวกินข้าวเพื่อกูกูคน
เอ้ยมาแม่
ให้ทีมงานเป็นนนตุนสมาชิกใหม่นิวเจน
ปื๊ด แลกกันห้องครับมุกไข่เอาเดี๋ยวกูแอมแพะแลกกันห้อง
อันมุกมุกเปียกก็จับหุ้งบ่
ตำทะเล โอ้อร่อยที่สุดบ่ได้กินนี่นี่เราเอาไปเสียงไปสามสี่สันเราอย่างบักแชมป์กินเบิดน้องไส้ครับน่ะ
โนมา
โอ้
อุตส่าห์เสียงไปสองมุกมันยังเดมือไป
โอ
แม่
เอา
้
พักบุ้งแม่ก็สูแท้
อีกไม่มุกนึง
ขอบคุณอีแม่ข่อยเด้อฮะป
แม่
เอา
าดเหี่ยวคือคนไปสืบนะมันแกงจากของ
ปาตาข่อยไล่ข่อยบ้านพักกระเฉียดน้ำเหี่ยว ไม่เหี่ยวถามเจ้าเดี๋ยว
เอาเรียนมาก
ว้า
ไม่เหี่ยวถามเล่าเดี๋ยว
เคยเห็นบ่
ฮะ
เคยเห็นดิ
ไปกินเหี่ยวกันมาเด้ ไว้กับพวกคนทาน โอ้บอกกันเอาได้
สู้
มาแม่โต
บอกว่าจะซ้องเห็นมาสูงก็ได้
โอ้ยสู
เออจะซ้อมจะซ้อมมันดิ
แซ่บแม่
จะไปเหี่ยวไก่พวกมันนี่เด้อ มันเรียนอะไรเลยดิมันมันเขาเรียนอะไร
เออมันแนงตะจ่องอยู่
แบบผู้ยังตายางครับกะหายครับว้าว ว้าวแบบบอกไง บอกอาบน้ำไหมว้าวเขาไปใช้แล้วเขาไปใช้แล้ววะนะ พวกมันนี่ไหม ผมตั้งเงินทั้งฟ้าผมนะ
เออ
เอากิน
อย่าเด้อซกผมมันบ่ตกจักเที่ยเด้อ
กิน เอากินมาแล้วดิ
มีผู้ใดเปะ
เอาจกเขามาใส่นี่ให้ กินมาแล้วดิเจ้าของมาเซนี่ได้ไงวะ
บ่ต้องจกดอกมันสิแห้งอยู่เดี๋ยวนี้เอาใส่
มันคือแห้งไงวะเอา นี่ดูมาแซ่บะ
โอ้ย กูไก่มันกินข้าวเจ้า
เจ๊
เออเอาใส่มันเบิดแหน่
เออรถคุณนะยิงกับเจ้า
มันซื้อมาไหมอ้าย
บ่แม่นมันซื้อมาแล้วมันก็ต้องกินบ่ล่ะ
โอ้ สแตนบายพะนะ เรียนเชิญบนเวทีครับ หาโมงพอดีไปป่ะ เรือดนตรี
โอ้ยแก่แล้วว่าอย่างอยู่
อ้าว
พี่น้องครับฮอดแล้วครับร้อยเอ็ด
เออ
ปาดมาฮอดกับมาพอผ้าเขาเลยครับ เออมันนะพี่น้องมาเด้อ อู้หนวดไข่เป็ด ปาดดำดำกลาง
ของมากนะเอก
มันบ่แม่นไข่เป็ด นี่ มันคืออันนี้
มากวากมากวาก
เออเออ
โอ
ซิม้ร้านนี้กันนะ
โอ้อันนี้ ตำปลาครับหมกหยวกใส่เอาน่องยืดถึงบ่ถึงบ่
นี่สอบหมออยู่บ่
โอ้นี่ยำ เอากิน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 ครับปู ทีมงานสมาชิกไม่เพชรนนตุนครับพี่น้องครับ พี่บอยครับผมฝากพี่น้องน้ำเด้อ
ซุ่มไหลหนาเหี่ยว
อันนี้น้องน้องฟิล์มฝากพี่น้องนะ
ซุ่มไก่ไหลหนาเหี่ยว
น้องกุ๊กไก่ครับแม่เดือนเพชรเอาหน่อยพ่อน ปันใจกินเอ็มร้อยจะบาทเลยปันใจกินเอ็มร้อยนะ
มันน่ะไก่กินเอ็มร้อย
ที่นี่ติ
เอาอีหลีติ
เขา เขาหลังกันดี
เออก็ลองสิเด้อ ฟันไก่ไก่กินเอ็มลอย
เอาละเขาได้หนึ่งได้หนึ่ง ปันให้ไก่กินเอ็มร้อย
เอาลองขึ้นมึง
เอ็งไหนจ้าวะ อีดีน้องไว้ดีเอาจังน้อยน้อยไหนเอฟซีบนจังไหนเร็ว
ไม่ได้กินเอ็มร้อยบ่
น้องมันบ่ฮู้จัก ผู้สนับสนุนเอาแม่
เอา เอาแม่
อ๋อเพื่อนสนับสนุน
เอา
ฟันให้ใกล้กินเอ็มร้อย
เอาล่ะสำลีกูกินของแซ่บแล้ว โอ้เศร้าไข่แล้ววันนี้แตกสนอกแล้ว แต่ยินเพลงนี้ไหมเพลงปวดด้วยนะเย้ อะไรนะ
ฟันไก่ไก่กินเอ็มลอย
ไม่ได้นั้นต้องต้องคีย์สูงกว่านี้นะแม่แม่เดือนแม่เดือน
เอาไหม
ต้องคีย์สูงกว่านี้
สูงสูงแหลมแหลม
ว่า
เอาอีก
ควันให้ไก่กินเอ็มลอย
เอาไหมเร็วเร็ว
ค่อยบ้านเจ้ามาแจกอยู่ โอเคพอสนิทละ นี่อย่างไป
ให้เกี่ยวกับหัวขามาเนี่ย
ลงอะไรได้บ่เนี่ย
พอ พอจะลงคลิปเป็นก็ยังอันเปลี่ยนเป็นคนละคนปวดหัว ปวดหัวน้ำอยู่คอ
ฟังกองโลกนี่ซ้อยิ้มรถเด้
ตอนเป็นกล้องนี่อเลิศตื่นตัวตลอดเวลาครับ แบบออกออกออกจากที่นี่ต้องตื่นตัวตลอดเวลานะพอตัวลงกล่องมากก็ยังป่วยเลย
ไอ้ช่างกลางเต้นลงมาเลย
ไม่ต้องเจ้าของนะ
กลางเต้นลงมาเลยเรื่องเขาที่แล้ว
กลางกลางกลางตลอด เส้นสัญญาครับพ้นจางเอาดิ
ได้แล้ว
เอากินไหม
ได้แล้วบัด
ใส่ฟิลเตอร์ได้ได้กล่องหนาเงี้ยวครับไม่ได้สีโบท็อก
ตีนกาเต็มยุค
ไปอุดรกัน
ตำยังนี่ไอ้
เฮ้ย
เป็นไงครับเป็นไง
โอ้ยบอกให้
เข้มครับ
แล้วสวงใส่ประกอบสองเนื้อจะเบา
ไม่ใช่นี่ใส่หลายให้บักกอกแม่
เอาประกอบมาใช่อีกหน่อยพอดี เข้มครับก่อน ยันแต่บ่เขาบ่งูว่ารสจัด
บ่แม่
ป้าสม
บ่ ไปกินข้าวที่รีสอร์ทมันนี่ไอ้บอยแล้วยานั้นเป็นคือจัง
ฉันเมาแล้วฉันเดียใจหลายไอ้แซ่บ
เตี้ย
เป็นหยัง
เอาไหมอีหยังเกาะ
แม่นั่งกินของน้ำกันสั่งนั่งกินหลายๆอย่างบ่แล้วก็สั่งเขาเจ้า
เออเออเออ
แยกคนละอันละอันบ่
ไอ้
เออเออ
โซได้สามคำ
ไอ้บอยสดคำแรก วางบึบลง
โอ้ยโทรหาเขาเจ้าก็น่าพะนะไม่หยังมันจางพะนะ
บ่ได้โตกันกูใกล้มันมันสิกินสิเบาเหลน
ได้
โอ้ยอีหลีแม่แม่ยังจนหนาล่ะ
โอ้โตอีหลี ฮัลโหลครับอันน้ำกินลืมใส่หยังบ่ครับจางจางพะนะ
เอา
เดี๋ยวสร้างเอามา
เขาเจ้าจะมาโอ้ยอันจากของอันจากของแปดคนนี้แม่บอกว่าของแปด เขาเจะมาเล่นมาเดี๋ยวอันปรับปรุงให้ด้วยค่ะมันจะเสียงเขาจอยแม่แม่แม่เขาหนาลาไปแห้งเลย
เออเออ
บัดนี้
ผู้นางนั่งอยู่จะกายกิน
ตักกินรอบสองสิโทรไปอีกให้เพิ่นมาซิมเบิ่ง
บ้า
ไม่รู้ก็เลยเบรกไว้
โอ้ย
โอ้ตายตาย
ไม่คาดคิดแทบช็อก ไม่คิดว่าบอยจะเป็นแบบนี้
เออ
หนูก็เลยว่าไอ้เขาเขาจะเป็นเอฟซีเข้าเดียวกันอยู่สาวหน่อยได้กันเนาะ
เออ
เขาจะหูว่าเขาจะหูว่าผู้ใดโทษได้บ้าง
เออ
ก็บ่แซ่บอีหลีแล้วว่ะ
ตายตาย
อันโอรีสอร์ทอันหนึ่งสองสามนั่นติ
เออ
โอ้ไปหม่องเดียวกันซั่น
ไปเมืองเดียวกันนั่นล่ะ
กูอยู่ห้องสุดท้ายหมู่เลย
อันนี้อยู่ห้องแปด
โอ้ยถ่ายแม่ฟังเพลง
แม่อยู่ฝั่งไหนแม่อยู่ฝั่งฝั่งสิบ
เออ อยู่ห้องสิบหก
สองสิบหก
หลังจากฟังนี่
แม่โทษเราฟังแสดงว่าที่ตรงหากับเฮา
ห้องติดแดดบิ
ที่ตรงหากับเฮาเลย
โอ้ยเมื่อยกินข้าวนำเขาก่อน
มีคนกินไอ้เสี่ยงพวกกิน
ไอ้กินมาวังวังจะออกมาได้ไหม
ใจบตุกหามัน
เอา
ไอ้แซ่บโตเกียว
ไอ้กินไอ้กินในวงเสือ
แซ่บ
เอาละค่ะพี่น้องนะคะ
เคยบอกไปดิไงโคก
ไปเอกแซ่บ
จำเยี่ยมเยี่ยมหมดเลย
โตเกียวมาซิมเลย
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
เอาโตเกียวมาซิมแน่ ที่ไอ้ไปกิน
สวัสดีค่ะ มื้อแลงมาพ้อกันเด้อพี่น้องเปิดวงใหม่นะคะ
อยากกับว่าบอกนั่งยิ้มเบื่อๆอยู่
บอยอยากซิมอยากซิม
ห้างเมกะเซฟร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องนะคะ
ไอ้ซิมอยากกินรส
อยากจะบ่กล้ากินดิ
ไม่กำลังใจกันหลาย ๆ เด้อพี่น้องนะคะ
ถ้าพูดยังอีก
สวัสดีค่ะ
โอเคครับโอเคครับกล้องนี้ได้อยู่
ตรงนี้ได้